อะไรนะ มีคนเข้ามาหรือยังเอ่ยเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวพามาชมแบบหอมปากหอมคอนะคะ รอเลยค่ะคุณพี่
มีมาแล้วหนึ่งคน
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะทั้งหนึ่งพันท่านนะคะ
ใครเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาตามสัญญานะคะ ช่วงเย็นเราจะพาชมรถกระบะนะคะ
ค่ะคุณพี่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะวันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นสุกๆค่ะคุณพี่ วันนี้เรามีกระบะค่ะรอๆใหม่ๆเข้ามาเพียบๆเลยนะคะคุณพี่ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวอ้ำบอกก่อนนะคุณพี่นะว่าเต็นท์รถของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเดี๋ยวแพนมาให้ดูก่อนเบื้องต้น
นี่นะคะเต็นท์รถอยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะคะ
นะคะ
สังเกตง่ายมากๆ ผ่านไปผ่านมาแวะชมรถสวยๆได้นะคะ นี่เลย
ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยนะคะคุณพี่ค่ะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้อำเริ่มให้เลยนะคะคุณพี่สำหรับ ทรงหล่อนะคะคุณพี่ค่ะทรงหล่อเอาใจวัยรุ่นเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวเชฟโรเลตค่ะคุณพี่ค่ะตัว แอล ที นะคะปีสองพันสิบสี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพาวนรอบๆก่อนสำหรับคันนี้ แจ่มวาวมากๆ แจ่มวาวมากๆจริงๆค่ะคุณพี่ค่ะ
สามหมื่นคนแล้ว
สวัสดีทั้ง สามหมื่น ท่านนะคะคุณพี่อ่ะเครื่องนี้เป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะคุณพี่นะตัว แอล ที นะคะ ปี สองพันสิบสี่
สิบสี่
ค่ะ สีขาวลงล้อลงแม็กหล่อๆเท่ๆเลยนะคะคุณพี่ค่ะใครอยากดูแบบไหนพิมพ์เข้ามาเลยนะคุณพี่นะเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูเบื้องต้นก่อน
อ่า
สวยมากๆค่ะคุณพี่ สวยสวยจริงๆค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เบาะค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่นัทค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวนี้แคปสามารถเปิดได้ด้วยนะคะ แจ่มไหมล่ะบอกเลยอ่ะ คันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่สภาพภายในค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเห็นปะคอนโซลด้านหน้าต่างๆเบาะเบอะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะคุณพี่ค่ะสำหรับรถร้านเราเนาะเพราะว่า รถสวยจริงๆวันนี้ขอบอกเลยว่ามีคนตามมาจากไลฟ์สดเมื่อเช้าด้วยแล้วเขาชมจริงๆว่ารถสวยอ่ะ สำหรับคันนี้นะคุณพี่นะปกติขายอยู่ที่นะคุณพี่สามแสนห้าหมื่นหกพันบาทวันนี้เอาไปราคาพิเศษวันนี้เอาราคาพิเศษจุกๆเอาไปที่สามแสนสองหมื่นห้าพันบาท ผ่อนประมาณเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณพี่นะเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน คันนี้สามารถซื้อได้แล้วเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน คันนี้สามารถซื้อได้แล้วนะคะทุกอาชีพสามารถออกได้หมดเลยค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคันถัดไปค่ะ
ใครเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยากดูรถรุ่นอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะไปตัวถัดไปค่ะคุณพี่ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมเลยนะคุณพี่นะสองคันนี้สเปคเหมือนกันเลยค่ะคุณพี่ค่ะสองคันนี้เป็นฝาแฝดของร้านเราเลยนะคุณพี่ตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเป็นตัว อ่าอีซูซุเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ใครสายวัยรุ่นสายเท่นะคุณพี่นะ รีบจับรีบจองเลยสำหรับสองคันนี้อีซูซุเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะคุณพี่ขา ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะตัวนี้เป็นตัว S นะคะเป็น Smart Cab สามารถเปิด cab ได้นะคะเดี๋ยวพาดูโดยรอบก่อน ตัวนี้แต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วหล่อๆเลยคุณพี่ หรือถ้าใครสนใจนะคะคุณพี่ขาทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคุณพี่นะเดี๋ยวให้ทางฝ่ายขายติดกับติดต่อกลับนะคะคุณพี่ ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะคุณพี่ขา อ่ะคันนี้ สวยมากๆมีสองคันค่ะคุณพี่ขาเป็นปีสองพันสิบเจ็ดถ้าใครสนใจ capture ได้เลยนะคุณพี่นะ capture ได้เลยหนึ่งสองสาม capture ค่ะคุณพี่ขาหนึ่งสองสาม capture ทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามา inbox ได้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินนะคะคุณพี่ขาอธิบายรายละเอียดให้ฟังเบื้องต้นนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านใน สวยงามมากๆอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนตัวนี้ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะคุณพี่ขาด้านหน้าก็เป็นเบาะพรมนะ สำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่ คันนี้เดี๋ยวน้องให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะคุณพี่ขาดูสภาพโดยรวมค่อนข้างสมบูรณ์ถือว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคุณพี่นะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะพี่น้ำตาลสวัสดีค่ะพี่หนึ่งเข้ามาชมน้องอาร์มอีกแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคุณพี่นะ คันนี้ปกติขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทวันนี้เอาไปเลยค่ะคุณพี่ขา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดราคาให้จุกๆเลยนะคุณพี่นะทักเข้ามาแคปเข้ามาเลยค่ะคุณพี่ขาเดี๋ยววันนี้เซลล์ให้จริงๆสำหรับรถ เซลล์รถทุกคันค่ะคุณพี่ขาบอกเลยว่า ถูกใจนะคะคุณพี่คันไหนนะ แคปรูปได้เลยหรือถ้าใครอยากดูคันไหนบอกหนูได้เลยค่ะคุณพี่ อ่ะปิดประตูก่อนปึ๊บ
อ่ะโอเค
ไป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 ต่อค่ะพี่
อ่ะไปต่อนะคะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะน้องจะได้มีกำลังแรงใจในการทำงานค่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยตัวนี้ มีให้ชมทุกยี่ห้อค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูสองคันนี้ก่อนเป็นตัวฝาแฝดกันเลยนะคะคุณพี่ค่ะปีสองพันสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวให้ไปดูตัวถัดไปเลยเนาะ อ่ะมีทุกยี่ห้อวันนี้น้องให้ดูกระบะทุกยี่ห้อเป็นตัวแคปเตี้ยนะคะคุณพี่ขา แล้วก็อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนไม่ลืมนะคะคุณพี่บอกเลยว่ามีรถตอนเดียวผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทให้ดูด้วยปีสองพันสิบสี่ค่ะพ่อพ่อพ่อแม่แม่รอเลยนะพ่อพ่อแม่แม่
เดี๋ยวเอาไว้ปิดท้าย
ใช่เดี๋ยวไว้ปิดท้
ผ่อนถูก
เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่
ค่ะ
ปี สองพันสิบสี่ ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทรอเลย แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วย
ค่ะ ลูกค้าบอกว่าติดเครดิตออกได้ไหมครับ
ออกได้ค่ะคุณพี่ขา
ทักเข้ามา
อ่าเดี๋ยวให้
อ่ะ ทักเข้ามาใน inbox เลย
ใช่ทักเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่เดี๋ยว
ปรึกษาเป็นเคสๆไปนะคะ
ใช่ค่ะพี่พี่บางแอนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูคันถัดไปค่ะคุณพี่ คันนี้ค่ะเป็นตัว
แบตประหยัดแล้ว
มิตซูบิชิ
ที่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ
อ่ะโอเคคันนี้เป็นตัวมิตซูบิชิไททันค่ะคุณพี่ขาให้ดูโดยรอบก่อน อ่ะให้ดูโดยรอบ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่คันนี้สวยมากๆค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นมิตซูบิชิไททันปี สองพันสิบสี่ ค่ะคุณพี่ สภาพโดยรวมค่อนข้างกริบไหม กริบปะ อ่ะ
โพสอีก
ถ้าใคร สนใจนะคะ แคปรูปได้เลยแคปรูปได้เลยค่ะคุณพี่ขาทักเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับเจ้าตัวมิตซูบิชิไททันปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านในแล้วเดี๋ยวพร้อมบอกราคาอีกทีนึงค่ะ
ไปค่ะ ใครรอรถรุ่นอะไรนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่บางแอนนะคะ เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะคะ
ใช่ค่ะพี่แอนนะคุณพี่นะอ่ะให้ดูโดยรอบก่อน สมบูรณ์อีกเหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยค่อนข้างสมบูรณ์มากๆรถร้านเรา หล่อเลยนะคุณพี่นะบอกเลยว่าสภาพหล่อเนี้ยบกริบจริงๆใครได้ไปนะ หล่อเลยสาวติดเติม ใครอยากมีแฟนเพิ่มต้องออกคันนี้ค่ะคุณพี่ค่ะราคาค่ะคุณพี่ อยู่ที่ ปกตินะคะอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทวันนี้น้องไม่ขายวันนี้เอาไปเลยในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่ขาหรือเฉลี่ยผ่อนตกเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะถ้าสนใจแคปรูปคันนี้แล้วก็ทักเข้าหาน้องแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวให้น้องแอดมินบอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะคุณพี่ ไปไปไปคันต่อไปค่ะ
ไปค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่เต็นท์อะไรนะคะ เผื่อลูกค้าไม่รู้
โอเคตอนนี้ไลฟ์สด เราไลฟ์สดกันอยู่ที่เต็นท์รถทีทูคาค่ะคุณพี่ขาเต็นท์รถที่ดีที่สุดในย่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกเลยว่าไม่ได้เคลมแรงเพราะว่ามันคือเรื่องจริงค่ะคุณพี่นะติดกับตรงโรจนะติด กับตรงโรจนะทางเข้าประตู A เลยค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวแพนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะคุณพี่ค่ะ คุณพี่หนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งคนนะคะที่ออกรถกับเราไปเนาะคุณพี่เนาะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะอ่ะสำหรับตัวถัดไปค่ะคุณพี่ตัวนี้ตัวใหม่เลยค่ะคุณพี่ขา ให้ดูโดยรอบเลยคันนี้คันใหม่เลยสดๆร้อนๆเลยจ้า คันนี้คันใหม่สดๆร้อนๆเลย เป็น Toyota Revo นะคะคุณพี่ค่ะปี สองพันสิบห้า ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อนคันนี้ สวยมากๆไม่รู้จะเปิดทำไมแต่เปิดให้ดูแล้ว
อ่ะนั่งซะหน่อยอ่ะนั่งซะหน่อยไหนๆก็เปิดแล้ว
อ่ะคุณพี่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆคุ้มมากๆเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคุณพี่นะรถเรานะคะคุณพี่ขาดูไฟนี่ยังเงาวับอยู่เลย
โอเค
ร้านเรานะคะพี่ขาฟรีให้ดูค่าใช้จ่ายค่ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะฟรีค่าต่อพรบต่อภาษีให้ด้วยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอีกหกเดือนนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านใน เบาะเบอะเป็นไงบอกเลยว่าแจ๋วจริงๆแจ่มจริงๆค่ะคุณพี่ สวยจริงๆอ่ะบอกเลยว่าสวยจริงๆอ่ะมีลำโพงลำโพงให้พร้อมเห็นไหม สามารถนอนได้นะคุณพี่นะอันนี้สามารถนอนได้ไงเห็นปะ สามารถนอนได้ อ่ะถ้าใครสนใจนะคะคุณพี่ขา capture คันนี้ไว้เลยนะคุณพี่นะ capture คันนี้ไว้เลย
อ่าใครสนใจแคปได้เลยนะคะทัก inbox เพจได้เลย หรือใครอยากสอบถามปรึกษาสเปคฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ
นะคะคุณพี่สำหรับคันนี้นะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบห้า นะคะคุณพี่ขาราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะคุณพี่ขาผ่อนอยู่เฉลี่ยตกเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณพี่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคุณพี่เดี๋ยวจะพาไปชมตอนเดียวแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมตอนเดียวแล้วตอนนี้เรามีตอนเดียวเข้าใหม่มาอีกสองคันค่ะเดี๋ยวเอาตัวพระเอกไว้ที่หลังเนาะเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งก่อนตัวนี้เป็น ตัว ซิงเกิลค่ะคุณพี่ค่ะตอนเดียวนะ เป็นวีโก้ค่ะคุณพี่ค่ะเป็นตัว J นะคะคันนี้เป็นตัว J ค่ะ ปีสองพัน
พันเท่าไหร่
สองพันสิบค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นปีสองพันสิบเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะคันนี้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือถ้าใครสนใจทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับคันนี้เป็นตัว J เดี๋ยวพาไปชมโดยรอบนะคะคุณพี่ คันนี้ก็เป็นคันพื้นฐาน standard เลยแต่รถค่อนข้างสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านใน สวัสดีค่ะคุณพี่นัทค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เต็นท์รถของเราด้วยนะคะอ่ะให้ดูเบาะก่อนเนี้ยบไหมกริปไหม กริปมากๆค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆอ่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณพี่ขา คันนี้นะเป็นตัว Toyota Hilux เอ่อ Toyota Vigo ปี
วีโก้
สองพันสิบ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือเฉลี่ยผ่อนตกเดือนละประมาณ ห้าพัน นิดๆเอง ห้าพัน ต้นๆค่ะคุณพี่บอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับตอนเดียวคันนี้เอาไปใส่หลังคาหล่อๆเท่ๆได้เลยคุณพี่ขนนู่นขนนี่ขนได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณพี่ขาหรือถ้าใครสนใจคันนี้นะคะคุณพี่ขาแคปรูปค่ะคุณพี่แล้วก็ทักเข้าหาน้องแอดมินนะให้น้องแอดมินติดต่อกลับนะคะหรือถ้าใครอยากจะ ทักเข้ามานะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามค่ะสองสามเก้า แปดห้าห้าสี่นะคะศูนย์หกสามค่ะคุณพี่ขาสองสามเก้า แปดห้าห้าสี่นะคะคุณพี่ขาบอกเลยว่าเดี๋ยวหนูรับสายเองนั่นแหละเดี๋ยวหนูให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณพี่ขา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่เต็นท์ ที ทู ค่ะพาชมรถกระบะสวยๆกันนะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนเดี๋ยวจะก่อนที่จะพาไปชมพระเอกนะ
อ่า
โปรโมชั่นของเรานะคะคุณพี่ขาฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยฟรีค่าจัดค่าโอนค่าต่อพรบต่อภาษีให้ด้วยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอีกหกเดือนนะคะคุณพี่ขาถ้าจัดส่งตามป้าย เอาไปอีกน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถยนต์บอกเลยว่าคุ้มจริงๆไปค่ะคุณพี่ พาไปดูคันสุดท้ายกันสุดหล่อของเรา พอดีว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่ขาพอดีว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวพาไปชมคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณสามพันพ่อเจ้าแม่เจ้าโว้ย ทำไมมันถูกจังวะ ถูกจริงๆคันนี้
รถกระบะใช้งาน
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะคุณพี่ค่ะ
อ่า คันนี้นะคะ ซื้อไปหารายได้ให้เราด้วยและผ่อนถูกด้วยนะคะคันนี้
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะคันนี้เป็นเชฟโรเลตนะคะคุณพี่ค่ะปีสองพันสิบสี่ค่ะเป็นตัว
สิบสอง
แอล เอสเอ้ยสองพันสิบสองค่ะคุณพี่ค่ะเป็นตัว แอล เอส นะคะคันนี้ค่ะ คันนี้สวยมากๆบอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะใหม่กริปจริงๆค่ะคุณพี่
นี่แม็กไลเนอร์ดูได้เลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ
ใช่ ใช
ใช้งานได้อีกยาวๆเลยผ่อน
่
สามพัน กว่าบาทได้ของใหม่ไปนะคะ คุ้มมากๆ
แล้วกริปจริงๆค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับคันนี้กริปจริงๆนะคุณพี่นะบอกเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
อ่ะโอเคมาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะคุณพี่ขา สวยมากๆค่ะคุณพี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวอามแจ้งราคาเลยแล้วกันนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอามบอกเลยว่าราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะหรือเฉลี่ยผ่อนตกเดือนละประมาณ สามพัน เท่านั้นเองคุณพี่ ออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการ รับเหมาก่อสร้างค่ะคุณพี่ค่ะอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวออกได้หมดค่ะคุณพี่ค่ะ
ทักมาปรึกษาได้เลย
ใช่ค่ะคุณพี่ขอแค่พี่มีเอ่อหน้าที่การงานที่สามารถตรวจสอบได้นะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็เงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดรถเดี๋ยวน้องช่วยดันเคสให้ให้จบทุกเคสจริงๆค่ะคุณพี่ค่ะหรือถ้าใคร ติดปัญหาอะไรทักเข้ามาได้เลยหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะที่เบอร์นี้ศูนย์ หก สาม สอง สาม เก้า แปด ห้า ห้า สี่ย้ำอีกรอบนึงค่ะคุณพี่ค่ะศูนย์ หก สาม สอง สาม เก้า แปด ห้า ห้า สี่ค่ะคุณพี่ค่ะโทรมาเลยเดี๋ยวหนูรับเองค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูดูแลให้โดยตรงเลยเคลียร์ให้ทุกอย่างจัดให้ทุกอย่างหลับตาเซ็นอย่างเดียวที่เหลือแล้วพี่รอรับรถไปได้เลยค่ะคุณพี่อำบอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับ
ได้
ออกรถกับเต็นท์รถทีทูคาของเรานะคะเต็นท์รถที่ดีที่สุดในย่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณพี่ค่ะ สำหรับวันนี้คุณพี่ มาแบบให้หายคิดถึงเฉยๆพอหอมปากหอมคอไม่ได้ไลฟ์นานแล้วถ้าวันนี้ก็โอเคแล้วเนาะคุณพี่เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปชมอะไร ใหม่ๆอีกเยอะแยะเพราะมีรถรอเข้าอีกเยอะมากค่ะคุณพี่ขาแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะแจ้งเลยนะคะว่าเต็นท์รถของเรานะคะคุณพี่ขาซื้อรถกับเราพร้อมเหมือนได้พ่อได้แม่ได้พี่ได้ญาติกลับบ้านแน่นอนเพราะว่าเราดูแลบริการหลังการขายที่ครบครันจริงๆค่ะคุณพี่ขาในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมต่างๆนะเปลี่ยนไฟเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เรามีให้ครบครันเลยถ่ายน้ำมันเครื่องยางล้อแม็กค่ะคุณพี่ในราคาที่เป็นมิตรภาพจริงๆค่ะคุณพี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะคุณพี่ขาสำหรับวันนี้โอเคเนาะสำหรับวันนี้ค่ะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย